สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ผีลูกกรอกเด็กที่ไม่เคยได้เกิด ว่ากันว่าผีลูกกรอกคือวิญญาณของทารกผู้ไม่ได้ลืมตาดูโลก บางรายเสียชีวิตในครรภ์บางรายตายตั้งแต่ยังเป็นก้อนเลือดเนื้อที่ยังไม่สมบูรณ์ ร่างที่ไร้วิญญาณถูกชำแหละนำออก จากนั้นก็นำไปตากแห้ง ปิดทอง แล้วเรียกว่าลูกกรอก คนบางกลุ่มเชื่อว่าผีลูกกรอกมีพลังลี้ลับ ให้โชคให้ลาภเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนได้ ยิ่งเลี้ยงดีเอาอกเอาใจเหมือนลูกแท้ๆ ก็ยิ่งเชื่อว่าผีจะช่วยเหลือผู้เป็นเจ้าของอย่างซื่อสัตย์ แต่จิตวิญญาณของเด็กนั้นยังไม่หลุดพ้น ยังคงผูกติดอยู่กับซากแห้งนั้น หากไม่ได้รับการดูแลรักษาด้วยความเมตตา หรือถูกทิ้งร้างไว้ตามยถากรรม ก็มีโอกาสสูงที่จะถูกผู้มีวิชาอาคมสะกดเอาไปใช้ในทางมืด เพื่อเฝ้าสิ่งของ ทวงหนี้ หรือแม้แต่ลอบทำร้ายศัตรู เมื่อถึงเวลานั้น สิ่งที่เคยเป็นลูกกรอกอาจไม่ใช่แค่ผีเด็ก แต่กลายเป็นเงามืดแห่งความอาฆาต และร่างที่เหลืออยู่ก็เป็นเพียงซากที่ไว้ให้คนดูต่างหน้าเท่านั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับเราจะมารับฟังรับชม ประสบการณ์ตรงจากผู้ ที่จะมาเล่านะครับแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้นะครับแสงสว่าง แห่งคืนเล่าผีนะฮะ ก็ได้จุดขึ้นนะฮะเพื่อให้ท่าน เป็นเพื่อนท่านในยามใกล้นอนนะครับได้ฟังสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของเธอนะครับและเรื่องในค่ำคืนนี้นะครับก็เรายังคงอยู่กับน้องเชอรี่นะครับ น้องเชอรี่จะมาเล่า เรื่องที่ชื่อว่า น้องเจล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเจล คือใครครับ
เป็นหลานนะคะ เป็นหลานสาวตัวเล็กๆอายุ3 ขวบ8 เดือน ซึ่งน้องอ่ะป่วยเป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่เกิด
อ๋อ
เราก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแถวบ้าน แล้วก็ย้ายเข้ามากรุงเทพ ค่ะ แล้ววันหนึ่งอ่ะ คุณหมอก็ได้แนะนำให้เขาผ่าตัด เขาก็ผ่าเขาว่าโตจะได้ไม่ต้องผ่าอะไรเงี้ยคุณหมอบอกอย่างนั้นนะคะ เขาก็ผ่า พอผ่าแล้วรู้สึกว่าน้องไม่ค่อยแข็งแรงไม่เหมือนตอนที่เขาไม่ผ่าตอนไม่ผ่าเขาแข็งแรงกว่าเขาสามารถไปโรงเรียนวิ่งได้แต่พอผ่ามาเขาป่วยกระเซาะกระแสะ หลังจากนั้นอ่ะ มันเป็นช่วงโควิดด้วยเราก็เดินทางลำบากแต่น้องอ่ะ เริ่มหายใจเร็วขึ้น เหนื่อยง่ายแล้วตัวร้อนบ่อย แล้วยาที่ให้น้องมาเยอะมาก เราก็ไม่รู้ว่าน้องกินอะไรไปแพ้อะไรหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ ก็ปรึกษาคุณหมอว่า ทำยังไงดีคุณหมอน้องไม่ดีขึ้นเลยผ่าแล้วอะตอนไม่ผ่าก็วิ่งเล่นได้อยู่แล้วไงแต่ที่ผ่านี่คือหมายถึงว่าเด็กตอนโตจะได้ไม่ต้องผ่าอายุเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยผ่าตอนนี้เลยอะไรเงี้ยก็เลยผ่าคุณหมอแนะนำก็ผ่า พอผ่าน้องไม่แข็งแรงพอไม่แข็งแรงปุ๊บ คุณหมอว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้หมอดูดีกว่า ตี 5ก็ปลุกเขาบอกว่าเจล เขาเรียกหนูว่ามาม้าเขาเป็นหลาน เขาจะไม่ได้เรียกคุณยายอะไรเงี้ยเรียกมาม้าบอกเดี๋ยวมาม้าพาเจลไปเที่ยวห้างนะ แล้วเจลอ่ะไม่ต้องดื้อนะถ้าเจลไม่ดื้อเดี๋ยวมาม้าจะให้เจลซื้อขนมเลือกของเล่นได้เยอะเลยเจลจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวม้าซื้อให้เพราะหนูเป็นคนตามใจเขาอยู่แล้วเสื้อผ้าอะไรเงี้ยหนูจะบ้าซื้อให้เขามาก
อืม
เขาก็จะบอกโอเคเขาบอกอย่างเงี้ยก็ยังเล่นกันอยู่อ่ะแต่เขาอ่ะหนูรู้ว่าเขาอ่ะเขาสู้มากไงเด็กคนเนี้ย
อืม
เขาหายใจอ่ะรุนแรงคือหายใจไม่คล่องตัวมันจะมีความอึดอัดตลอดเวลาพ
คือี่เป็นมาแต่กำเนิด
เข้าใจ ใช่ค่ะเป็นตั้งแต่กำเนิดทีนี้ผ่าไปแล้วไงไม่ดีขึ้นตอนไม่ผ่าไม่เป็นไร ก็แค่รับยาตามอาการก็แค่แบบไปหาหมอตรวจสุขภาพนั่นแหละ
อืม
หลังจากผ่าแล้วหนูเอาตามภาษาคนที่เคยเลี้ยงดูนะคะเอาในวิธีของเรานะไม่ดีขึ้น เราก็เลยโทรไปบอกว่าตอนไม่ผ่าน้องดีกว่านี้นะแต่ผ่าน้องไม่ดีขึ้นเลยคุณหมอเป็นอะไรไม่รู้คุณหมอนัดให้ไปดู ก็โกหกเขาแหละว่าไปห้างเนี่ยแต่ไปจริงๆอ่ะไม่ได้ไปห้างหรอกไปโรงพยาบาลที่กรุงเทพ พอไปถึงเนี่ย หมอก็เข้าไปในห้องตรวจนู่นตรวจนี้น้องก็ยังนั่งเล่นบนรถคือน้องปกตินั่นแหละค่ะแต่เพียงหายใจเร็วแต่น้องก็แข็งแรงมากเลยนะไม่ใช่ว่าอ่อนแอหรอกแค่ให้หมอตรวจดูว่าเป็นอะไรไหมข้างในอะไรอย่างเงี้ย ที่ผ่ามามีรอยรั่วไหมอะไรอย่างงี้แค่นั้นแหละค่ะ หมอก็บอกว่า ให้คุณแม่เฝ้าได้แค่คนเดียวนอกนั้นให้กลับบ้านเพราะอยู่ในช่วง มันมีโอกาสเป็นโควิดเป็นอะไรได้อย่างเงี้ยเราก็กลับบ้าน หลังจากเราเห็นเราถ่ายวิดีโอไว้ภาพสุดท้ายคือน้องอะนั่งเล่นบนรถเข็นตัวเองแล้วก็ขึ้นไปรถเข็นพยาบาลแล้วก็เข้าไปในห้องเราก็ไม่เจอน้องอีกเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่มันแล้วมันมีแล้วมันหลังจากนั้นได้3 วัน เบลก็บอกว่าเบลคือแม่ของเจลบอก แม่มารับหน่อยหมอให้หนูกลับบ้านแล้วเอาเจลไว้ที่เขา แล้วถามว่าอ้าวแล้วทำไมบอกหมอไม่ให้เฝ้าหรอกหมอเขาดูได้ แล้วตอนนี้อยู่ไหน แม่มารับเลยแล้วกันเนี่ยลงมาซื้อแพมเพิร์สให้เจลอยู่ หมอให้ลงมาซื้อแพมเพิร์สเจลอยู่กับหมอเมื่อกี้ยังร้องเรียกหนูอยู่เลย หนูก็ออกรถ จริงจำได้ว่า15 นาทีอ่ะหนูขับไปอะนะ จากแม่กลองอ่ะ เจลเบลอะโทรกลับมาบอกแม่เจลเสียแล้วน้ำเสียงเขาตกใจมากไงบอกเสียได้ยังไง
อืม
หมอบอกว่าเจลเสียแล้วหนูก็รีบเยี่ยมหนูก็ช็อกแหละหนูกับแฟนนะช็อกฮะ
แค่คืนเดียว แค่คืนเดียวใช่ไหมอยู่กับหมอ
คืนที่3
คืนที่สาม
ใช่ตอนวันที่หนูไม่เจอเขาคือเขาเข้าไปสภาพดีๆนั่นแหละแล้วก็ไม่เจอเขา
อืม อ๋อ
พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย เราก็เข้าไปถ่ายเราก็เข้าไปดูอะไรของหลานเราเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว
อืม
มาปลอบเบลข้างนอกไง เราก็ขอหมอว่าเราไม่ฉีดยานะเราอยากให้เจลสภาพนี้เดี๋ยวเราเอาไปใส่ห้องเย็นได้ โรงเย็นอะเราก็บอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนเช้าตัวร้อนจ้อนเลยอะค่ะหนูก็เอาเสื้อผ้าเอาผ้ามาคลุมให้เขาก็ไปอยู่ นอนอยู่กับเตียงศพ คนอื่นอะมันก็มีคนตายหลายคนอะโรงพยาบาลนะคะ แล้วในห้องเย็นนั่นแหละหนูก็ล่ำลากันอะรุ่งเช้าก็มาทำเรื่องรับศพเขาไม่ได้ฉีดยา เอากลับมาที่วัดที่บ้าน สภาพตอนไปกับตอนกลับมันไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วไง แล้วเราก็ทำใจไม่ได้ก็ทั้งวัดแต่หนูเป็นคนที่โดนด่าเพราะว่าเขาหาว่าหนูพาหลานไปตาย เราก็คิดอย่างนั้นแหละ
ญาติ
ใช่ลุมด่าไอ้เบลด่าหนู แต่เราเข้าใจเขานะเขารักหลานด้วยไงเราเขาเสียอกเสียใจเขาก็ไม่รู้จะปล่อยยังไงเขาก็ปล่อยแบบนี้แหละ
อืมอืมอืม อืม อืม
เหมือนแบบพานอะเราเข้าใจเราก็ไม่โกรธหรอกเพราะตัวเราเองอะก็คิดถ้ากูในใจเรานะถ้ากูไม่พามันไปอะมันก็ไม่ตายทำไมกูพามันไปวะถ้ารู้ว่าจะตายอะตายอยู่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยเราคิดของเราแบบนั้น
อืม อืม
แต่สาเหตุหลักๆหรือรายละเอียดอะหนูขอก้าวข้ามผ่านไปเลยนะคะเพราะอาจจะไปกระทบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขอไม่เล่าแหละสถานที่อะไรเงี้ย
อืม อืม ญาติก็คงเข้าใจแหละ
ใช่ใช่
นะว่าเราอะไม่ได้มีอะไรก็คือเจตนาเราก็นะเรา
ใช่ใช่ แล้ว
เป็น อย่า
พอตกกลางคืนอะ
อืม
พวกเราก็ยังร้องไห้กันอยู่อะค่ะ ตกกลางคืนอะหนูเอาตุ๊กตา ที่เพิ่งซื้อให้แล้วเขาติดตัวไปตลอดอะมากอดคือทำใจไม่ได้ก็เอามากอดแหละสิ่งไหนที่คนตายอะทำไว้ก่อนตายหนูจะเอามากอดอยู่แล้วไงกอดพอกอดปุ๊บ เราก็หลับไปกับความรู้สึกที่มันแย่นะประมาณตีอะไรหนูก็จำไม่ได้อะ หนูฝันว่าเขามาสะกิดมือหนู เหมือนเขามาแหย่ตอนที่หนูหลับๆบนที่นอนมาเตียงเนี้ยเขาจะ
อืม
แหย่ปากแหย่มือแหย่อะไรเงี้ยหนูฝันของหนูนะอันนั้นหนูฝัน
อืม ฝัน
ใช่หนูฝันว่าเขามาสะกิดมาแหย่เล่นน่ะ ตกใจตื่นขึ้นมาอันเนี้ยฝันว่า หนูคิดแล้วว่าเจลมาหา เพราะเราผูกพันกันเรารักกันนะ
ฝันเหมือนจริง
เหมือนจริงเลย คือเขามาเพราะเมื่อก่อนตอนที่เขามีชีวิตเขาทำแบบนั้นเขาชอบมาแหย่แกล้งเวลาเราหลับอ่ะเขาชอบแกล้ง เขาชอบแกล้งเวลาที่เราหลับเวลาที่เราอะไรเงี้ยแล้วเขาจะแหย่เขาขี้เล่นเนี่ยค่ะ พอตอนเขาเสียไปอ่ะเราฝันเลยเราฝันเรารู้สึกว่าเหมือนจริงนะณตอนนั้น
เดี๋ยวขอโทษนะตอนที่เขามาสะกิดนะตอนที่บอกว่าฝันเนี่ย
ค่ะ
คือเราเห็นเป็นภาพหรือเป็นความรู้สึก
เป็นภาพเลยแล้วก็มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเป็นภาพเลยเขาอะก้าวผมเป็นกระจุก
ออก อ๋อ
วิ่ง เตียงนอนของหนูมันจะสูง
อ่า อ่าอ่า
นิดนึงเขาจะชอบวิ่งมากระแทกเตียงมาปึ้งแล้วเขาก็แย่อย่าง
ไม่ใช่แค่รู้สึก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาว่ามาคนมาสะกิดไม่ใช่เห็นภาพด้วย
ใช่ มันก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นของเราแหละคือเราหลับไม่เต็มที่หรอกภาวะเราเสียใจอยู่
อืม อืม
มันเป็นคืนแรกของการจากไปของเขาอะเรายังปนสะอื้นอยู่พูดง่ายๆเลยหลับของเรามันปนสะอื้นอยู่แล้วแต่พอรุ่งขึ้นเนี่ย ก็เป็นการที่ทำพิธีใส่โลงธรรมดาปกติละค่ะ สวด3 คืนก็คนเยอะนะพี่พอสวดเสร็จเนี่ย สัปเหร่อนะคือพระที่วัด วัดเนี้ยคือวัดแถวบ้าน ซึ่งรองเจ้าอาวาสเป็นเพื่อนกับเราอยู่เจ้าอาวาสนะขณะนั้นยังไม่เสียชีวิตนะคะ
อืม
เราก็ บอกว่าสัปเหร่อก็บอกว่าตี 5มานะต้องละลายศพแล้วพอศพอยู่ในช่องแช่น่ะมันจะแข็งตัวเหมือนเราแช่เนื้อเนี่ยแหละค่ะ ถ้าไม่ละลายเดี๋ยวตอนบ่ายเผาไม่ได้ ตี 5หนูก็ไปวัดกัน ไปถึงเอาดึงเจลออกมาจากโรงเย็นน่ะ พี่หนูเผาไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาสวยเพราะตอนเขามีชีวิตไงเขาขาวเขาเหมือนตุ๊กตาแล้วปากเขาเป็นสีชมพูแล้วเขา ชุดเขาเป็นสีชมพู
หรอ
เขาสวยจริงพี่เขาสวยมาก หนูทำใจไม่ได้หนูจะยืนล้อมวงอะ
อืม
ในโรงเขานะ สัปเหร่อเอาทองมาปิด3 ดวง
มีรูปให้ดูไหม
มีค่ะ
ขอชมหน่อย
สัปเหร่อก็เอาทองมาปิดให้เรียบร้อยเลย3 ดวง
โอ้
ไม่มี <laughs> ทำใจไม่ได้หนูก็เผาไม่ลงจริงๆพี่นะตอนนั้นนะเผาเจลไม่ได้เลย
กี่ขวบนะ
3 ขวบ 8 เดือนเนี่ยสัปเหร่อก็ปิดให้แบบเนี้ย
โอ้โอ้
ปิดน้องแบบเนี้ย
น่ารักจริงๆนะ
ใช่ค่ะคือเขาขาวตัวจริงคือในโรงเขาขาวกว่านี้อีกนะแล้วผิวเป็นตุ๊กตาเลยอะ
อืม อืม อืม
พูดตรงๆเขาเหมือนกุมารนะตอนนั้นเขาขาว
อ่า อ่า
สัปเหร่อบอกว่า ไม่น่าตายเลยเหมือนกุมารเลยเอาท้องปิดไว้ก่อน ปิดไว้แล้วเดี๋ยว
สัปเหร่อปิดเนี่ย
ปิดเลย
ขออนุญาตแล้วป่ะ
ขออนุญาตปิดเลย แต่เขาไม่ได้ทำอะไรนะคะเขาก็ปิดให้เลยเขาก็บอกว่าให้ไปดีๆเขาก็อวยพรของเขาว่าเขาบอกเขาเห็นแล้วเขาสงสาร
อือฮึ
เขาเป็นพระนั่นแหละค่ะเขาสงสาร
อืม
แล้วเขาก็หนูก็เลยตัดสินใจกันแล้วไม่เผาอะเอาเข้าโรงเย็นก่อน
อืม อืม
ตัดสินใจว่าพรุ่งนี้จะเผาหลอก ก็เผาหลอกจริงๆอะแล้วก็หารือกับทางวัดว่าหนูอะ ในเรื่องหลายๆเรื่องที่ยังไม่จบสิ้นแล้วก็ หนูก็ยังทำใจกันไม่ได้เลย ยังไม่สามารถจะเห็นกระดูกเจลได้ตอนเนี้ย แล้วแม่เขาก็ไม่ไหวเอาเจลเข้าโรงเย็นไว้ที่นี่แล้วก็มีห้องอยู่ห้องนึงห้องนั้นก็สวยมากมีแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็เอาโรงเย็นอะเสียบไว้แบบนั้นแล้วเจลเข้าไป แล้วก็จะ 3-4 เดือนที่เอาเจลไว้ที่นั่นน่ะ หนูกับแม่เขาแล้วก็คนอื่นอ่ะไม่เคยขาดข้าวขนมน้ำนมเลยสักวัน จะต้องเอาไปให้ทุกเช้าแล้วก็กลางวัน เย็น ถ้าบางวันไปไม่ได้3 เวลาต้องไป2 เวลาเวลาเดียวไม่เคยไปนะ หนูทำอย่างเงี้ยกันมา จน มีวันหนึ่งอ่ะ มีแต่คนบอกให้หนูเผาได้แล้วน้องอ่ะไม่ได้มีบาปติดตัวมาเขาเกิดมาเขายังบริสุทธิ์อยู่เขาไปไหนก็ได้วิ่งไปวิ่งมาเหมือนจะเป็นเด็กเร่ร่อนถ้าเขาเผาเขาไปเขาจะได้ไปเกิดไม่มีบาปไปเกิดได้เลยอะไรเงี้ยหนูก็นิ่งอ่ะคือหนูดื้ออ่ะเราก็รักของเราอ่ะ
อืม
เราไปทุกวันแล้วมันเปิดหน้ามองกันได้จากโลงศพอ่ะเราก็รู้สึกว่าเขายังมีชีวิตกับเราอยู่
อืม
ของเล่นนะก็เต็มห้องเลย แล้วก็จะมีกับข้าวขนมอ่ะคือทุกอย่างที่อยู่ในนั้นเป็นชุดนงชุดนอนทุกอย่างเหมือนห้องเขาไปเลย แล้วมีอยู่วันนึงอ่ะ รองเจ้าอาวาสแกก็โทรมาหาหนูบอกว่า เราเป็นเพื่อนกันด้วยอะค่ะ
อืม
อายุไล่เลี่ยบอกเธอเผาหลานได้แล้วหนูก็ถามว่าทำไมพระคุณท่านหนูเรียกพระคุณเพื่อน เพราะเขาเป็นเพื่อนแล้วหนูจะไม่ได้พูดอะไรไปว่าไงพระคุณเพื่อนบอก
อ๋อ <chuckles> อืมอืม
เจ้าอาวาสอะดิ เขาเห็นเขาออกมาจากกุฏิตอนตี 3เขาเห็นมาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้เห็นเยอะ ฝันว่าไอเห็นว่าเจลอะมันนั่งเล่นกับหมาอยู่7 ตัว หมามันก็ไม่ไปไหนเลยมันก็หอนอยู่ตัวไอ้เจลอะ แล้วเธอรู้ไหมว่านั่งกับใคร ถามว่าใครนั่งกับ คนตายที่ผูกคอตายในห้องน้ำไง หนูไม่เอ่ยชื่อนะคะไป มีคนตายที่เป็นคนสนิทของเจ้าวาดผูกคอตายในห้องน้ำ
เจ้าอาวาส
ใช่เป็นคนสนิทของเจ้าวาดอะผูกคอตายในห้องน้ำเขากินอยู่ที่วัดนั่นแหละค่ะเขาเป็นคนนิสัยดีมากพี่ชายพี่คนเนี้ย
คือ ผูกคอตายนี่เป็นฆราวาสเป็นภาวะพระหรือเป็นฆราวาส
ผูกคอตาย เป็นคนธรรมดาเป็นคนขับรถ
อ๋อเป็นฆราวาส
เป็นคนขับรถให้เจ้าอาวาส
อ๋อ อ๋อ
แล้วเป็นคนน่ารักแกเป็นคนนิสัยดีด้วยแหละแต่แกผูกคอตายก่อนหน้าเจลไม่กี่ปีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่คือแกตายโหงอะพูดง่ายๆแล้วห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆกับที่ไว้ศพเจลนั่นแหละ
อืม อืม
รู้ไหมแกนั่งกับใครแกก็นั่งอยู่กับหนูสมมติเป็นชื่อเอนะคะ
อืม
นั่งอยู่กับวิญญาณเอดินั่งอยู่กัน2 คนแล้วก็หมา7 ตัว เจลมันไปไหนไม่ได้หนูสงสารมากเลยหนูรู้เลยว่า ต้องเผาแล้วแหละ
อืม
หนูก็เลย ทำเรื่องเผา วันนั้นน่ะเป็นปลายเดือนตุลาที่หนูจะเผาเขานะ แล้วก่อนหน้าที่ ตอนที่หนูรู้เรื่องว่าเจ้าอาวาสฝันเนี่ยมันจะเป็นช่วง20กว่าวันที่20กว่าประมาณ22 23อ่ะกำหนดว่าจะเผา29 ตุลา พอ วันที่ เผา29พอวันที่28วันที่27หนูจำไม่ได้อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึง หนูนอนอยู่บนที่นอน หนูฝันว่ามันมีเด็กผมมันๆดำๆ ผมมามันแผลบเลยนะแล้วผมเท่าเนี้ยตัดบ๊อบเทอะ แล้วใส่กระโปรงสีชมพูตัวดำปีเลย วิ่งมากอดหนู คือเหมือนเดิมอะวิ่งมาแล้วเอาตัวกระแทกเตียงปึ้งแล้วก็กอดหนูอะหนูก็ตกใจตื่นขึ้นมา หนูรู้เลยว่าเป็นเจล
แต่ตัวดำ
แต่หนูไปเปิดโลงดูตอนนั้นน่ะที่ตัวดำหนูคิดว่า อาจจะไม่เห็นส้นทรงคือเราไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นเราไปเปิดโลงดูพอเช้าเราก็ไปเปิดโลงเลยไปเปิดโลงเพราะว่าโลงเย็นมันเปิดดูหน้ากันได้
อืมอืม
เจลดำจริง เพราะว่ามีวันหนึ่งไฟดับ แล้วปลั๊กมันเสียบแล้วมันไม่มีไฟเข้าไปใน สภาพศพมันเปลี่ยน
อืม
แล้วผมมันจริงผมมันแผลบผมที่มันเพราะว่าเวลาเขาผ่าชันสูตรอ่ะเขาจะต้องเอาน้ำมันทาหัวค่ะ
อืม
พอเขาผ่าผมมันก็จะได้ไม่ฟุ้งไม่อะไรค่อนข้างเป็นตัวดำ
อืม
รูปหนูยังมีเลย
ซึ่งเรา ซึ่งเราอะไม่รู้ด้วยว่าไม่รู้
ไม่รู้ว่าเขาดำแล้วไม่รู้เพราะเราที่ไปเห็นบ่อยๆคือเราไปทุกวันก็จริงแต่เราไม่ได้เปิดเขาทุกวัน
อ๋อ อา ที่เราเห็นก็คือภาพสุดท้ายที่เราเห็นก็คือขาวๆอยู่
เราก็ไม่ใช่ ใช่ ใช่ใช่เขาขาวน่ารักอยู่
อ๋อเราถึงพอเราไปเราฝันเห็นเงี้ยเราถึงไปเปิดดู
ใช่แล้วหนูมันจะมีพระอยู่องค์หนึ่ง แกเป็นคนน่ารักมากองค์เนี่ยชื่อคุณเดช
อือฮึ
คอยดูแลศพเจลให้ทุกวันเลยเป็นญาติๆกับคุณแม่หนู
อือฮึ
หนูบอกทำไมดำอ่ะคุณพระท่านก็บอกว่า หลายวันนี้แล้วอ่ะไฟมันดับ ผมทำไงก็ไม่ได้เลยต้องรองน้ำออกจากตู้เย็นตลอดเลย ศพเปลี่ยนสภาพ
อืม
ไม่กล้าบอกหนู ดำปีเลยค่ะ
อืมเขาต้องการจะให้รู้ว่าเขามาจริง
จริงเหมือนกับที่หนูฝันเลยแค่หนูไม่ได้เห็นหน้าตรงๆเขาหันข้างเข้ามาให้หนูก็วิ่งมาหาหนูหนูนอนเขาวิ่งมาประชิดอย่างเงี้ยที่หน้าอกเขาตอนมีชีวิตอยู่ชอบวิ่งปึ้งมากระแทกที่เตียงแล้วเอาหน้ามาซบแล้วหนูชอบนอนริมเตียงไง
อืม
แต่แปลกตรงที่เขาตัวดำตัวดำมาชุดอะสีชมพูอยู่แล้วเพราะเขาอะใส่ชุดสีชมพูตอนอยู่ในโรง
อืม อือฮึ
ชุดนั้นเลยค่ะแต่หนูแค่แปลกใจว่าทำไมเจลตัวดำ
อืม
นั่นแหละค่ะ
อืม
พอหนูไปดูมันก็ตรงอะพี่มันตรงจริงตรงกับสิ่งที่หนูฝันทุกอย่างเลย
อืม
ก็เลย
อืมฟังแล้วก็ยังขนลุกเลย
แน่แท้ ใช่แล้วก็แน่แท้เราก็เลย
<laughs> เออ
จัดพิธีเผา เวลาเผาเนี่ยมันเหมือนก็ต้อง ปลุกวิญญาณขึ้นมาอีกรอบคือต้องสวดพิธีเขาเรียกศพแห้งก็ต้องทำให้เป็นศพ เหมือนกับทำขั้นตอน ตามวันที่เสียวันแรกนั่นแหละค่ะ ศพเนี้ยถูกเก็บเอาไว้อยู่ก็จริงไม่ใช่อยู่ๆจะเอาเตาเผาได้เลยมาต้องสวดต้องมีพิธีต้องอะไรต่ออะไรเหมือนเราต้องสวดแต่เราใช้วิธีสวดวันหนึ่ง แล้วเราก็เผา
อืม
แล้ววันที่เผาเสร็จแล้ว หนูก็ฝัน ว่า ไอ้เจลมันอยู่ในถ้ำแล้วก็มีผู้หญิงอยู่คนนึงเหมือนครูอะแล้วก็มีเด็กๆอยู่หลายคนเลย หนูอะไปกันหลายคนไปหาเจลบอกเจลกลับบ้านกลับมาม้าไหมทุกคนก็รับกลับจะรับกลับอะทุกคนก็ไปกันครบอะค่ะเขาก็นั่งท่าเนี่ย เขาก็ชี้ถามคุณครูจอนเขาพูดไม่ชัดเขาจะชี้ถามคุณครูจอน เขาพูดอย่างนี้หนูบอกว่าทำไมไม่ต้องถามอะ เจไปไหนเดี๋ยวม้าจะพาไปเลย
อือฮึ
จะไปเซเว่น หนู พอบอกไปเซเว่นนะหนูตื่นแล้วพอหนูตื่นหนูก็นั่งนึกอะไรวะเซเว่น 711117หนูคิดอย่างนี้หนูแทงหวยค่ะตอนนั้นมันมีจุดที่เอาไปได้พี่หนูถูก3ตัวตรงๆเลย
อ๋อ อ่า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  โอ้
ก็หนูทำศพเจลไปหมดไปเยอะมากงวดที่ 2ก็หมดไปนะคะ
อืม อืม อื
เหมือนกับเขาว่าถ้าพูดตรงๆอะ
ม
เงินเขาก็มาช่วยในค่าทำศพเนี่ยด้วยหนูถูกตรงหนูถูกเยอะตอนนั้นนะ
อืม อืม
หลังจากเผาเขาได้วันหนึ่งอะ
อื
ค่ะ
มอืมอืมอืม
หนูนั่งคิด71ไอ้เซเว่นมันมีอะไรข้างบน หนูก็เลยเอาเลขข้างบนเซเว่นนั่นแหละไปแทง
เออ อื
ค่ะ
มอืม
เขาก็เหมือนเขาให้คุณหนูครั้งสุดท้ายละค่ะ หนูตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้เจอเขา
ไม่เคยฝันอีกเลย
ก็อย่างที่เขาพูดอะว่าเด็กมันไม่ได้มีบาปอะ
อืม
เขาก็อยากจะไปอะเราก็ไม่ได้เผาร่างเขาไงจริงๆถ้าเราเผาเขาไปได้เลย เหมือนที่เจ้าอาวาสพูดไว้ตอนนี้เจ้าอาวาสเสียไปแล้ว
อืม แต่ใจเราก็ยังอยากฝันเห็นหลานอยู่
อยากค่ะหนูไม่ได้กลัวเขามากมายถึงนั้นอยากเห็นแล้วทุกวันเนี้ย
อ่า ก็ยังอยากเห็นอยู่แต่ก็ไม่มาแล้ว
ใช่เขาแนะนำให้หนูเผาปน
อืม
เผาปนมันหมายถึงการที่เผาแล้วทิ้งไปเลยโดยไม่ได้เอาอะไรกลับบ้านนอกจากรูป
อืม อืม
หนูยืนการหนูทำใจไม่ได้ หนูขอเผาเอากระดูกกลับบ้าน รูปเจลอะมีทั้งหมด3รูปมันจะมีอยู่1รูปที่เท่าตัวจริงเลยเป็นรูปบานใหญ่เท่าตัวจริงเหมือนที่เจลมีชีวิตอยู่ บานนั้นหนูเป็นคนที่เอากลับบ้านแล้วหนูจะขึ้นไปเขาจะอยู่ข้างบนคนเดียว เขาจะอยู่ข้างบนรูปเขากระดูกเขาอะนะ แล้วก็ของเล่น บันไดแบบนี้เลย ชั้นบนก็แบบเนี้ยหนูก็ขึ้นไป คุยกับเขามั่งเปิดโกรธดูมั่งไม่เคยกลัวค่ะทุกวันนี้ก็เหมือนเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนละเพราะขึ้นไปเขาก็นั่งมองเราเพราะเขาตัวเท่าตัวจริง
<chuckles>
รูปเขาอะ
อ่าอ่าก็เห็นลูก
ก็มา
แต่ว่าไม่เคยมาเข้าฝันแล้วก็คง
ตั้งแต่เผาไปก็
เขาก็หมดเหมือนหมดห่วงแล้วนะก็คือมาให้คุณ
เหมือนหมดแล้ว
เราแล้ว
นะตอนที่วิ่งมาถ้าเขาไม่วิ่งมากอดหนูวันนั้นอะนะหนูยังไม่เผานะพี่ก็ยังคิดอยู่แหละจะเราคนดื้อไงเราทำใจไม่ได้เราก็จะไม่ทำเราคิดอย่างเงี้ยทำใจไม่ได้เราก็จะไม่ทำเราต้องอยู่ให้ทำใจได้ก่อนเราถึงจะเผา
อืม
โดยด้วยเจ้าอาวาสบอกด้วยว่าเห็นเจลนั่งเล่นกับหมาอย่างเงี้ยแล้วมีคนที่เสียชีวิตไปแล้วนั่งกับเจล
อืม
แล้วก็มาฝันที่เตียงอีกแล้วตัวดำๆมาวิ่งพี่พอเปิดมาเจอเจลตัวดำจริงเดี๋ยวหนูจะให้พี่ดูรูป ที่พี่ดูรูปเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวพี่ดูรูปนี้เหมือนกับที่หนูพูดเป๊ะเลย
อ่า อืม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว หลังกล้องค่อยดูนะครับอ๋อก็
ค่ะ
การที่เขามากอดเนี่ยนะมันก็บอกให้รู้ว่าเหมือนจะมาให้โชคคุณโดยตรง ได้สัมผัส ได้สัมผัสให้รู้สึกได้แม้กระทั่งในความฝัน
เหมือนจริงๆ เขารู้สึกได้จริงๆอะค่ะ
อ่า นี่ถ้าเป็นตามหลักเขาก็เรียกว่า เทพสังหรณ์เคยได้ยินไหมคำนี้
ไม่เคยได้ยิน
เทพสังหรณ์คือคนเราเนี่ยฝันมันจะมีอยู่ สี่อย่าง กินมากก็ฝัน
ค่ะ
กินมากก็ฝันได้ อันนี้ก็คือ ไม่ไม่
พี่แต่ฝันของหนูมันเหมือนเรื่องจริงนะ
ไม่ต้อง
มัน
อย่างเงี้ยเทพสังหรณ์
หนูไม่ได้หลับสนิทไง
อืม
พอหนูฝันแล้วเหมือนที่เขามาปลุกให้หนูตื่นนั่นแหละพอหนูตื่นขึ้นมาโอเค
อืม
เจลตัวดำดำได้ไงวะ
อืม
ตอนนั้นนะตื่นมานะคิดเรื่องนี้ก่อนเลย
อืม
พอที่ตื่นมาคือเราเพิ่งหลับเพิ่งตื่นอะเจลตัวดำได้ไงวะ เจลผมมันแผลบเลยเว้ย
อืม
แต่ชุดไอ้เจลเด็กคนนี้ก็ต้องไอ้เจลว่าผมเท่าเจลหัวทุยหนูจำหัวหลานหนูได้
เขาทำให้รู้ดูเหมือนว่าเขามาจริง
หนูใช่ว่าเจลหัวทุย ใช่หนูก็ไปที่วัดนั่นแหละไปเปิดดูอู้ดำจริงด้วยแล้ว
อืม
หลวงพี่ที่ดูแลศพเจลบอก ไฟมันดับไม่กล้าบอก
ไปสบายแล้วนะโอเคครับขอบพระคุณมากครับกับเรื่องราวนะฮะ
ดับ ใช่
เป็นประสบการณ์ตรงซึ่งให้ความรู้สึกที่ดีๆนะฮะกับความผูกพันนะกับหลานที่ชื่อน้องเจลนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่สิ่งที่คุณเห็นนะครับพบกับเราใหม่ได้นะครับในคืนเล่าผีนะครับในเวลาและช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ
วิญญาณคือธาตุรู้ที่ยังไม่ดับสิ้น ในภาษาบาลีคำว่าวิญญาณ หมายถึงธาตุรับรู้หรือความรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ทำให้เรารับรู้ต่อโลก เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น การรับรู้เหล่านั้นคือการเกิดขึ้นของวิญญาณ บางคนเรียกมันว่าจิต เพราะต่างก็เป็นธาตุรู้เช่นเดียวกัน สิ่งที่ไม่มีรูป ไม่มีเสียง ไม่มีเงา แต่มีอยู่ในทุกการสัมผัส เมื่อร่างกายตายลง วิญญาณอาจดับสิ้น หรืออาจร่องรอยอยู่ในโลกที่เราไม่อาจมองเห็น มันอาจหลงเหลืออยู่เพราะความยึดติด ความห่วงหา ความอาฆาต หรือความกลัว และเมื่อรวมเข้ากับกรรมเก่า วิญญาณอาจกลายเป็นสิ่งเร้นลับที่เฝ้ารอการปลดปล่อย เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ อาจไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็น หากแต่มีบางสิ่งที่รู้ตัวคุณอยู่ตลอดเวลา
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น